สวัสดีจ้า อีสานตามฝันยายดาวด้วยจ้ามื้อนี้ยายดาวสิมาแบบ พาก้อยบักหอย หอยเชอรี่ไปหามาเองจ้าบ่ได้ไปซื้อมาจากไสนั่นนี่ เลี้ยงไว้อยู่อั่นคลองบางพลีพุ่นน่ะสุวรรณภูมิจ้าไปเลี้ยงไว้ก็เลยเก็บมาอันนี้ เก็บมาให้กับข้าวขายจ้ามื้อนี้สิมาก้อย มาเด้อจ้าพี่น้อง อันดับแรกเด้อ ยายดาวสิใส่น้ำปลาก่อน หนึ่ง สอง สาม ปุกปลาแดกเป็ดพันปีจ้ะ ใส่น้ำปลาแดกน้ำ เพื่อความเข้มข้น น้ำปลาแดก สองทัพพี ผงนัวจ้า นี่แหละหมองมันแซ่บ พริกป่น ใส่ลงไปจ้ะ ก้อยหอยนี่ต้อง รสจัดเด้อจ้ะพี่น้องมันจังบ่อันนี้เนาะมันจังบ่มีกลิ่นหอยบ่บ่คาวพร้อม แต่ว่าอันนี้ยายดาวเฮ็ดนี่ตะไคร้เราเฮ็ดดีอยู่ แล้วคั้นหัวบักหอยอะ ด้วยน้ำส้มสายชู ล้างทำความสะอาด ข้าวคั่วก็คั่วเองจ้าคั่วเองใหม่ๆ ปั้นสดๆลูกสะใภ้เพิ่นน่ะ มัดถุงน้ำจิ้มเหี่ยมือ ใส่ข้าวคั่วลงไป สองทัพพี ตามด้วยมะนาว มะนาวก็ ใส่ มะนาวเป็นลูกเด้อ ยายดาวบ่ใส่บักนาวขวดมันบ่แซ่บจ้ะมันบ่หอม เป็นแม่ค้าก็อีกแบบหนึ่งเฮ็ดงานออฟฟิศก็อีกสไตล์หนึ่งเนาะ บ่มีบักกอกใส่เนาะพี่น้องเนาะบักกอกมีแต่ว่า มันก็บ่ทันได้อันนี้ปานใด กะมังใหญ่ๆเลยจ้า อืม แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว ซิมเบิ่งเนาะบัดนี้ อื้อหือ พี่น้องเอ้ยแซ่บคัก อืมเดี๋ยวจักหน่อยก่อน ลูกไผ่นั่งน้ำลายแตกอยู่กินบ่ได้มืออ่อน คักว่าบัดนี้ ใส่หอม เฮ็ดอยู่นี่ลูกค้าจองไว้แล้วพี่น้องสองถุง ยายดาวเฮ็ดถุงละยี่สิบบาท กินเลยจ้ะ ก้อยกันเป็นกระมังกระมังเลย อันนี้ก็ตามด้วย ผักชี ต้นหอม ผักใส่ลงไป ใบแควเลื่อย ใส่ลงไปเลยจ้ะผัก โอ้ เป็นกระมัง กินแซ่บบ่ฝน ชิมอีกรอบหนึ่ง ชิมบ่ลูก
<laughs> ชิม
ให้ลูกไผ่ชิม พอดีบ่
อืม
เป๊ะ
โอ้เป๊ะเลย
เรียบร้อยแล้วจ้า
โอ้แซ่บ
ลาบหอยหรือว่าก้อยหอยบักหอยยายดาว
น้ำลายแตก
ฝีมือยายดาวจ้าแซ่บสุดยอด ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายดาวหน่อยนะจ้าก้อยหอยเชอรี่คลิปนี้ก็จบซ้ำนี้สวัสดีจ้า